ผู้ว่าชัชชาตินะต้องตอนนี้รออีกประมาณ ยี่สิบแปด วันจะได้รับการการันตี
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตอนนี้เป็นผู้ว่าประมาณสักครึ่งตัว
อืมก็คือรอทางกกตรับรอง
กกตรับรองใน สามสิบ วัน ตอนนี้ตอนนี้วันนี้วันอังคารและเหลือ
อืม
ยี่สิบแปดวัน
คือไอ้สาเหตุที่ภายในสามสิบวันนี่คือรอคนร้องเรียนอยู่
รอพี่ศรีไปร้อง รอคุณศรีสุวรรณจรรยาไปร้อง จะบอก
อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่า
อันนี้เรื่องจริงนะ ไม่ได้หาเรื่องจริง
เออไม่ได้ฮานะคือจริงๆแล้วเวลากกตเขาชนะเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องกำหนดระยะเวลาไว้เพื่อให้มีคนไปร้องเรียนนี่แหละดูว่ามีคนร้องเรียนหรือเปล่า
อืม เพื่อให้คนไปร้องเรียน
อ้าวก็เปิดช่องให้คนร้องเรียนไง
อ้าวแล้วกกตมึงไม่ออกไปสืบเองว่าว่าเขาทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่า แล้วคนไปร้องแล้วปุ๊บมึงต้องสั่งให้ใบเหลืองเขาเนี่ยเหรอ
เออ ใช่ก็รอคนมาร้องไงก็จะมีคนร้องเรียนเดี๋ยวก็จะตรวจสอบว่าเอ้ยมันเข้าขาดคุณสมบัติหรือเปล่าหรือว่ามีการทุจริตอะไรหรือเปล่า
เมื่อคืนผมอ่านบอกพี่ศรีบอกเดี๋ยวเจอแน่
ท่านี้เลยนะแล้วท่าประจำเลยนะ
ถุงอะไรนะป้ายเขาอะป้ายถุงขยะเขาเจอแน่
ป้าย อันนี้ถือว่าเป็นผู้ว่าที่เสียงเลือกตั้งเนี่ยถล่มทลายเลยนะ
หนึ่งจุดสามล้านอะ
เออเยอะมากเลยนะ
ถ้าถ้าเอาไปเทียบกับใครรู้ไหม
อืม
เทียบกับสสปัดเศษ
อืม
ที่มาแบบสองหมื่นกว่าๆ
ครับ
กับชัชชาติล้านสาม
ถล่มโอ้ล้านสามนี่จริงๆต้องเป็นระดับรัฐมนตรีแล้วนะเพราะว่าด้วยคะแนนเสียงเนี่ย
ปัดเศษปัดเศษก็เป็นสสได้สมัยนี้
เป็นสสไงแต่ไม่ถึงรัฐมนตรีไง
เป็นสส รัฐมนตรีบางพรรคคะแนนเลือกทั้งพรรคเนี่ยยังไม่ถึงชัชชาติล้านสามเลย
อืม
ยังได้เป็นรัฐมนตรีเลยบางพรรคนะ
อืม ครับนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะของคุณชัชชาติสะท้อนอะไรได้บ้างเนี่ย
แต่ตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือตัวเลขที่คนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเยอะไหมคุณลองคิดถึงไอ้เบอร์สอง สาม สี่เนี่ยประมาณคนละ
ครับ
สองแสนห้าหมื่น ใช่ไหมสองแสนห้าหมื่น
อ่า
สองแสนหกหมื่น ก็ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น
อืมอืมอืม
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ประมาณเกือบเกือบแปดแสน
ครับ
แล้วก็จะมีเศษๆของคุณอัศวินอยู่อีกสักประมาณถึงแสนนะอัศวินหรือแสนแปดวะ
อืม ประมาณแสนแสนกว่าใช่ไหม
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะแล้วก็คือรวมๆกัน
เออ อืม
เบ็ดเสร็จเลยเนี่ยมันประมาณสองล้านกว่าๆเอง
ครับ อืม
ในกทมที่เราเห็นมีห้าสิบเขตเนี่ย
ครับ
มีผู้ที่มาลงคะแนนเลือกตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณสองล้านกว่าๆถ้าตีกลมๆก็อยู่ประมาณ
อืม อืม
สองสี่ถึง สองเจ็ด ประมาณนี้ประมาณนี้นะผมยังไม่ได้บวกตัวเลขทั้งหมดนะแต่ถ้าเกิดว่ามาใช้สิทธิ์กัน
ครับ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คงอยู่ประมาณ สี่ห้า ล้าน
ครับ
ในขณะเดียวกันผลการวิจัยของหน่วยงานราชการเองเนี่ยเคยประเมินเอาไว้เมื่อประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีก่อนบอกว่ากทมเนี่ยมีประชากรแฝงเนี่ยเป็น
ครับ
สิบ ล้านคน
ครับ
แต่ประชากรที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นที่เนี่ยมีอยู่แค่ประมาณนี้
อืม ครับก็คือส่วนใหญ่ก็คือคนต่างจังหวัดนั่นแหละเข้ามาทำงานกันในกรุงเทพ
อันนี้ นะคุณคนที่ไหน
ผมคนใต้คนพัทลุง
<laughs> ไม่ได้เลือกกับเขาอะเด็ <laughs> แต่ไปอยู่แต่พักอยู่ที่ไหน
ไม่ได้เลือกครับไม่ได้เลือก ฮะอยู่รามอินทราอยู่กรุงเทพเหมือนกัน
ก็เขต แต่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเพราะว่าทะเบียนบ้านยังไม่ได้ย้ายมาที่นี่
แล้วคุณคิดดูว่ามีคนอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อยู่ในกทมเยอะกว่าคนอยู่ในพื้นที่อีก
ใช่ครับแต่อืม
เพราะงั้นจงภูมิใจเถิดที่เรามีทะเบียนบ้านกรุงเทพมหานคร
ครับคือสาเหตุที่ บางคนก็แซะนะว่าเฮ้ยคุณไม่มีสิทธิ์เลือกอ่ะแต่ว่าทำไมคุณถึง
คุณจะมาคุณจะมาเชียร์ชัชชาติทำไม
คุณจะมาเชียร์เย้ยวๆทำไม
คุณจะมาเชียร์วิโรจน์ทำไมคุณจะมาเชียร์ผู้ว่าอัศวินทำไม
เอา เอารถติดน้ำท่วมกูก็กระทบอันนี้กูทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ย
จะไปเชียร์สกลธีทำไมจะไปเชียร์ดรเอทำไม
เออ ก็เวลารถติดน้ำท่วมไฟดับอะไรเงี้ยเออเราก็เดือดร้อนไง
เออคุณจะไป คุณจะไปเชียร์คุณรสนาไม่ได้คุณอยู่ต่างจังหวัด
อืม
อันนี้เป็นสิทธิ์เฉพาะคนกรุงเทพที่มีสิทธิ์เลือก
เออเราก็ต้องดูแลทั้งหมดนั่นแหละ
แต่ ไม่ไม่ไม่คนไม่ได้เลือกเขาเขาไม่ต้องมาดูแลคุณ
หมดไป อ๋อ ก็ดูแลแค่ล้านสาม
เออล้านสามใครเลือกเขาอ่ะใครที่มาใช้สิทธิ์ใครที่เป็นคนกทมไอ้พวกไม่ใช่คนกทมเขาไม่ดูแลหรอก
อ่า เฮ้ย คุณ ไอ้คุณชัชชาติเขาไม่ได้บอกอย่างนี้เขาบอกว่าเขาจะดูแลทั้งหมดเลือกเขาหรือไม่เลือกก็ตาม
เขาน่าจะพูดต่ออีกหน่อยนะจะมีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ตาม
ใช่ไหมครับ อ่ะก็เอาผู้ว่าพัทลุงมาให้ผมเลือกสิ ก็เห็นแต่งตั้งมา ก็ไม่มีสิทธิ์เลือกอ่ะผู้ว่านนท์ได้เลือกไหมล่ะ
ผู้ว่านนท์นายกนายกอบจ
ผู้ว่าผู้ว่าปทุม ก็เลือกนายกอบจแทน
ของ ของเราเนี่ยเป็น local
เออ
local นี่คือท้องถิ่นนายกอบจคือเมืองไทยเนี่ยมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแบบพิเศษแค่กรุงเทพมหานครกับพัทยาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมีแค่สองเมืองจริงๆแล้วเมืองท่องเที่ยวยังมีอีกหลายเมืองแต่กฎหมายพวกนี้มันดันผ่านกันยากนะแต่เข้าใจได้นะพัทยาเนี่ยมีศาลท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะก
อืม อืม ครับ
ทมมีเปล่าวะ
ไม่มีฮะ
กทมยังไม่มีเลย
ไม่ไม่มี
พัทยานี่คือก็เปิดมาเพื่อให้ฝรั่งโดยเฉพาะนะเพื่อให้รับกับการท่องเที่ยว
ครับ เออ
แต่ทีนี้อันนึงก็ที่ผมก็ช็อกนะ
ยังไงครับ
ทำไมคนชนะเลือกตั้งกับคนแพ้เลือกตั้งไปเดินคู่กัน
อืม
วันแรกที่ชนะ
ครับ
คุณชัชชาติไปกับคุณวิโรจน์เลย
อืม
ไปเดินคู่กัน
ครับ
ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนนะ
เออก็คือแพ้ชนะเลือกตั้งเขาสามารถทำงานร่วมกันได้เขาจะเป็นเอ่อนิมิตหมายก็คือเป็นแนวทางใหม่ของการทำการเมือง
อืม
อันนี้คือคุณชัชชาติก็ลงในนามของอิสระไม่ได้สังกัดพรรคใดถึงแม้ว่าอดีตจะเคยสังกัดมาก่อนก็ตาม
อิสระ อืม คุณคุณชัชชาติลงในนามอิสระ
อ่า
แต่ก็มีฐานเสียงของเพื่อไทยหนุนอยู่
ครับ
เพราะว่าพอชนะปุ๊บอุ๊งอิ๊งก็มาแสดงความยินดีด้วย
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งนี่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยนะ
ครับก็คือต่อให้เขาออกจากพรรคมานะครับแต่ว่าสายสัมพันธ์อะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่ขาดสะบั้นหรอกนะ
หรอทำไมสกไปเทให้เขาวะ ถ้าไม่ขาดสะบั้นเนี่ย
<laughs> ฮะ
แล้วคุณคิดดูนะสกเนี่ยสมาชิกสภาเอ่อเขตของกทมเนี่ยประจำเขตเนี่ย
ครับ
ที่เป็นของพรรคก้าวไกลอ่ะ
อืม
ก็เทคะแนนให้กับชัชชาติ
อืม
คือเลือกสกก้าวไกลแต่เลือกหัวเป็นชัชชาติไม่เลือกวิโรจน์
ครับ
มันก็สะท้อนให้เห็นเนาะ
คือคะแนนพวกนี้มันจะมีคะแนนที่เขาเรียกไงปันใจเหรอ
จริงๆนะ จริงๆนะสกที่เลือกก้าวไกลมาเทให้วิโรจน์ชัชชาติก็ยังชนะอยู่ดี
ใช่ครับจริงๆรวม
เพราะชัชชาติคะแนนเยอะมาก
รวมอันดับสองสามสี่ลงมานี่คือแบบโอ้โหทิ้งไม่เห็นฝุ่นเลยนะ
ถ้าคุณไปดูอดีตผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยคุณอัศวินขวัญเมืองเนี่ยอดีตผู้ว่าที่หนีการดีเบตช่วงหาเสียงเนี่ยที่ช่องสามเขาจัดดีเบตแล้วเจอเจ๊จงเข้าไป
อืม ครับ
เจอแม่ค้าแผงลอยเข้าไปปุ๊บส่งลูกมาดีเบตแทนเลยตอนหลัง
อืมน่าจะลูกน่าจะ
ก็ได้ได้ไปแสนกว่า
น่าจะลูกบอกว่าอย่าไปเลยไปก็โดนเชือด <laughs> หรือ
ลูกน่าจะบอกว่าไม่ต้องลงแล้วพ่อเป็นมาห้าปีก็น่าจะพอแล้วมั้ง
เปล่า เออ เออเราต้องลงอีก
ลงอีก
อ่าลงอีก
อย่างว่าแหละมันติดใจในอำนาจเลยนะแต่ว่าการจะมีอำนาจได้มันก็ต้องมาพร้อมความรับผิดชอบ
อืม อยากดูแลประชาชนเปล่าไม่ไม่ไม่ผมมีคนแซวนะ
ผม ว่า
ว่าเนี่ยคุณชัชชาติเนี่ยชนะเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยเห็นรถยังติดอยู่เลย
เออแต่ชัชชาติไปไปยกรถข้ามให้ไหมล่ะ อยากเห็นชัชชาติไปยกรถข้ามไหมถ้าใครอยากเห็นชัชชาติไปยกรถข้ามไปกดกดเยี่ยมมาให้ในไลฟ์หน่อย
เออ
ใครอยากเห็นคุณชัชชาติเนี่ยผู้ว่าเนี่ยไปยกรถข้ามถนนให้
เออ ก็มีบางกลุ่มบางกลุ่มบางเพจเนี่ยนะเขาก็แชร์ว่าไม่ไม่เห็นแก้ปัญหาอะไรเลยอ้าวแล้วไม่ด่าคนเก่าบ้างเลยเหรอ
อ้าวแล้ว
ไม่ทำไว้อะ
คนเก่าอยู่มาห้าปีอ่ะมึงไม่เห็นไปประท้วงอะไรเขาบ้างล่ะหรือว่าก็อยู่อยู่กันมาอย่างนั้นอ่ะแต่ทีนี้พอคนใหม่มาเดี๋ยวต้องให้เวลาเขาหน่อยเขาก็ทำอยู่
เออ เออ คือเขาบางทีก็ผู้ว่ากทมมันก็ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่นะบางทีมันก็ไปทำเรื่องไม่ได้อะเรื่องที่ดีเขาก็มี
แต่ภาพ แต่ภาพหาเสียงเบอร์แปดเขาชัดมากนะ
ทำไมครับ
ใส่สีเขียวกับ The Hulk นะ
เอ อ
The Hulk The Hulk
ครับ
คือเขาพยายามสื่อ character ให้ถึงคนรุ่นใหม่ให้ถึงคนทั่วไปคือเข้าใจเข้าถึงได้
ครับ
เรียกว่าการตลาดของคุณชัชชาติเนี่ยค่อนข้างโอเคมาก
คือการตลาดจริงๆของเขาเนี่ยเขาปั้นมาหลายปีแล้วนะการที่เขาโซเชียลเนี่ย
ผม ชัช ชัชชาติเนี่ยลงแข่งกับคุณสุขุมพันธ์บริพัตรสมัยสมัยปีไหนวะก่อนปฏิวัติอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
คือจำได้ว่ากทมเนี่ยเลือกตั้งมาปีกว่าก็ปฏิวัติอ่ะ
ครับ
อันนั้นเขาก็แพ้
อืม
แล้วเขาก็รอรอจนกระทั่งแปดปีกว่าเขากลับมาใหม่
อืม
แล้วเขาก็ชนะเลือกตั้ง
ครับโอ้นี่เขาทำโซเชียลมาแปดปีเลยนะ
เออเหนื่อยมากเลยนะเขาทำมาคือเขาไม่ได้ว่าอ่ะ กูอยากเป็นผู้ว่าอ่ะ
ลง ลงปุ๊บแล้วได้ปั๊บอย่างนี้ไม่ใช่ชื่อเสียงก็ก็ปั้นมาหลายปีนะโซเชียลเนี่ย
ไม่มี ไม่มี นี่ขนาดว่าเขาไปเจอไปอันนึงที่น่าที่น่าอึ้งเหมือนกันนะ
ครับ
ใครบอกประชาธิปัตย์ศูนย์พัน
อืม
ประชาธิปัตย์มาตั้งสองแสนหกเป็นอันดับสองนะรอบนี้นะ
อืม
เฉือนชนะพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคใหม่อ่ะไปต้องพันคะแนนแน่
อืม อืมก็คือฐานเสียงเริ่มกลับมาแล้ว
พรรคใหม่อ่ะไปต้องพันคะแนนแน่ ถ้าเทียบกับสมัยของคุณชายสุขุมพันธ์เทียบสมัยของคุณอภิรักษ์โกษโยธินเนี่ย
เออ ครับ
คะแนนหายฮวบเลยนะ
อืมสู้ไม่ได้เลยนะ
คะแนนเมื่อก่อนนี้มีเกือบล้านนะ
ครับ
ลงมาเหลือแค่สองแสนหกอ่ะ
อืม
แต่เขาบอกว่ามันมีการเฉลี่ยไปหาอีกอีกกลุ่มด้วย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเมืองรูปแบบใหม่ๆเนี่ยมันก็น่าทดลองเหมือนกันนะอย่างอย่างโมเดลของคุณชัชชาติเนี่ยน่าสนใจก็คือใช้สื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็ทำทำตัวเองให้เป็นจุดขาย
อืม อืม
อันนี้คือกลยุทธ์ของเขาเลยนะแล้วคือแบบทุกคนสามารถจับต้องได้สามารถเล่นกับเขาได้แล้วเขาก็แบบ friendly เล่นด้วยมันไม่ใช่แบบเจ้ายศเจ้าอย่างแบบเหมือนสมัยก่อนอ่ะ
ไอ้ไอ้ที่ เจ้ายศเจ้าอย่างก็มีคนที่งอนไงเขาดีเบตนิดๆหน่อยๆมึงก็ไม่ไปกับเขา
อืม อืม
ยังคิดว่าเป็นหัวหน้าคนอื่นอยู่ต่อนะ
ครับ
เออเป็นไงล่ะ
ไปใช้คำสั่งทีนิ้วสั่งเอานะ
เป็นไงล่ะคะแนนเลือกตั้ง
อืม
มันไม่ได้ซื้อได้เว้ยประชาชนเขาก็คิดเองได้แต่มาถึงอันหนึ่งที่เพิ่งเคยเห็นไว้
ครับ ครับ
ป้ายหาเสียงมันพับเป็นกระเป๋าได้
เออ
มันมาจากใครเป็นคนคิดเนี่ยคือไม่ได้ตามข่าวการเมืองเลย
อันนี้คือเรื่อง คือเรื่องที่เปลี่ยนเนี่ยคือจริงๆก็เปลี่ยนมาตั้งแต่ป้ายหาเสียงที่สลิมเอ
ป้ายเขาเป็นป้ายเจ้าแรกนะ
อ เจ้าแรกเลยเจ้าเจ้าแรกเลย
คือปกติป้ายมันต้องประมาณไซส์ใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ต้องเบิ้มเลย
เออเบิ๊กเบิ้ม
เออคือแบบคน
เหมือนขับมึงขับขึ้นทางด่วนแจ้งวัฒนะเนี่ยจะมีคนชี้มาบอกเฮ้ยระบอบอะไรกลับมาอีกแล้ว
ครับ เออไม่บกกระดาษบนบนทางเท้านี่ก็จะป้ายบิ๊กเบิ้มแบบคนเดินแทบไม่ได้อะมันขี่ขี่ผมวิ่งขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้านี่คือขี่ไม่ได้เลยขวางมากเลย
เออ อันนี้ก็ทำ อืมโอ้โห เดือดร้อนมากเลยนะ
<laughs> เออแล้วก็ไปทำป้ายสลิมสลิมไม่พอเนี่ยเอาไป reuse recycle ได้อีกเออ
ใครเป็นคนที่เอาหูไปใส่หรือมันมีหูในป้ายอยู่แล้ว
ก็น่าจะคิดมาแล้วน่าน่าจะคิดมาแล้วว่า
คือมี มีหูในป้ายเหรอ
ใช่คือมันจะมีอ่าเส้นประอยู่ในป้ายว่าเสร็จแล้วเนี่ยให้พับอย่างนั้นอย่างนี้
เออ
ให้ขีดตรงนั้นตรงนี้แล้วเอาไปทำเป็นถุงตอนนี้เป็นของแรนะ
แล้ว แล้วหูเนี่ยมันเอามาจากไหนอะไอหูหิ้วอะ
ฮะ คือมันต้องไปกรีดไงไป
มันอยู่ในนั้นอยู่แล้วเหรอ
อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
เฮ้ย
แล้วไปกรีดตามรอยประแล้วก็มันมาประกอบเย็บๆกันนะมันก็จะกลายเป็นถุงผ้า
โอ้
คือไอ้วันหกโมงเย็นปิดหีบปุ๊บเนี่ยเกลี้ยงเลยนะกลายเป็นของแรเลยได้ข่าวว่าซื้อขายกันเนี่ยในตลาดมืดเนี่ยแปดร้อยบาท
ผมให้เก้าร้อย <laughs> อยากได้เอามาติดบ้างดิ
ผมว่าตอนนี้ราคาผมไม่ได้เช็คนะแต่วันนั้นเนี่ยได้ข่าวว่าตลาดมืดขายกันแปดร้อย
วันนั้นนะ
วันนั้นนี่ผ่านมาสามวันแล้วน่าจะขึ้นไปพันห้าแล้วละมั้ง
วันนั้นนะ รับมาเราจะได้เป็นรับของโจรไหมเนี่ย
แล้วคือคิ้วคิ้วป้ายไอ้ถุงผ้าคุณชัชชาติเนี่ยผมจะโดนพี่ศรีแจ้งจับไหม
มันจะเห็นหน้าชัชชาติตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
คือเออดีไซน์มาดีไหม
เออ
นี่ถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาโปสเตอร์ของสมัครเลือกตั้งทุกที่นะมาทำเป็นถุงผ้าได้เนี่ย
ครับ
เออมันคงจะประหยัดกันน่าดูเลยอ่ะ
อืม
แต่มันก็จะมีตัวป่วนอยู่บางคนอ่ะมาป่วนป่วนบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเอานะเว้ยมันเป็นทรัพย์สินของเขาไปสัญญาว่าจะให้เขาหรือเปล่าเนี่ยผิดกฎหมายเลือกตั้งนะ
ครับอืม เออ ใช่ทีเนี้ยก็พี่ศรีก็ไปจี้อยู่ว่าให้คุณชัชชาติเนี่ยไปแจ้งจับคนที่ขโมย
เออ
เอ่อไปขโมยป้ายหาเสียงเนี่ย
ก็เขาไม่แจ้งไงมันเสียอะไรอ่ะ
ไม่แจ้งเนี่ยถือว่าให้ประโยชน์ไงก็เดี๋ยวจะไปร้องต่อ
ให้ให้ประโยชน์อะไรก็เขาไม่แจ้ง
ก็นี่ไงก็จูงใจให้คนมาเอาถุงผ้าไงเอาเอาเอาป้ายหาเสียงไปทำถุงผ้าไงก็เลยแบบเออเนี่ย
อ่ะ แล้วแล้วพรรคอื่นไม่ตรวจบ้างวะ
ไม่ตรวจไม่ตรวจเพราะเขาไม่ได้ไงตรวจไปก็ไม่ได้อยู่แล้ว
พรรคอื่น พรรคอื่นเนี่ยสามวันไม่ยังไม่เก็บป้ายเลยเนี่ยไม่ไปตรวจบ้างวะเนี่ย
เออ
ไม่เก็บป้ายเนี่ยหรือต้องรอเทศบาลทางเขตมาเก็บให้ล่ะ
ไปเล่นคนอื่นไปเล่นทำไมล่ะก็เล่นคนที่ได้สิ
อืม ดีต้องหาแสงเยอะๆหน่อยช่วงนี้
นะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นประเด็น
แต่อันนึงอันนึงผมเห็นในคอมเมนต์ในโซเชียลใน Twitter นะเขาบอกเดี๋ยวมองกันวันน้ำท่วมเดี๋ยวชัชชาติจะได้เข้ามาแก้ปัญหาสักที
ครับ มันอยู่นนท์ไม่ใช่เหรอ มันข้ามคลองประปามันเป็นนนทบุรีไม่ใช่เหรอ อันนี้ผมไม่รู้ว่าปั่นหรือเปล่านะ แม่ง
ก็บอกเนี่ยเดี๋ยวดูแจ้งวัฒนะเนี่ย
เออ
มันมีทั้งนนท์มีทั้งกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวดูซิชัชชาติจะแก้ปัญหายังไง
อืม อืม
รถก็ติดแล้วไปติดไม่ได้ติดฝั่งนนท์นะไปติดฝั่งกรุงเทพเนี่ยเราไม่เคยคุยเรื่องการเมืองกันมาเลยเพราะว่าช่วงเลือกตั้งกันเนี่ยผมบวชอยู่
ครับ
แล้วเขาก็มีดีเบตมีอะไรกันโอ้โหสนุกสนานมากเลยสำหรับคอการเมืองนะ
อืม ก็ถือจริงๆก็เป็นรายการแนวแนวใหม่กันด้วยนะเพราะว่าเหมือนเดี๋ยวนี้เขาจะเริ่มเข้าถึงโซเชียลกันมากขึ้นในการดีเบตจะเห็นว่าอินฟลูเอนเซอร์ช่องต่างๆเนี่ย
อืม
นะครับก็มาจัดรายการที่เป็นดีเบต The
อืม
ดาร์ดเนี่ยให้นันเน็กมาเป็นพิธีกรหรือแม้แต่หลายๆรายการก็จะรับเชิญไปนู่นไปนี่เข้าถึงโซเชียลมากขึ้นในการเลือกตั้ง
แล้วรอบหน้าทนายคู่ใจจัดเรื่องอย่างนี้ปุ๊บคนเชิญมาจะมาไหมเนี่ยอีกสี่ปี
เออเดี๋ยวลองดูแล้วกันให้ทนายรณรงค์
อืม
เลือกตั้งครั้งหน้าเชิญมา
เชิญมาจริงเราไปสัมภาษณ์ไปนะ
เออเดี๋ยวไปสัมภาษณ์นโยบายกันเลยเป็น exclusive เพราะว่าเห็นช่องนู้นช่องนี้ก็ไปกันนะช่องที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในช่องเราสามแสนกว่านะบอกไว้ก่อนนะ
ใครบอกสามแสน
นะ
ดูคนติดตามแปดแสน
YouTube ไง
Facebook เรา
Facebook มันแปดแสนเกือบล้านละ
Facebook จะล้านละ YouTube เนี่ยเพิ่งทำเพิ่งทำ
เอ อ นะ
YouTube เราสามแสนแล้วเหรอ
สามแสนกว่า
เมื่อไหร่ YouTube จะสักล้านหนึ่งนาทีแต่ว่าไม่เคยได้โล่กับเขาเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปแก้อะไรตรงไหนไปก็ไม่รู้
เดี๋ยวต้องไปทำเรื่องเรื่องขอก่อนนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวลากันไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ